เฮ้ย ของกลางที่ยึดมาได้นี่ น่าจะเอาไปขายต่อได้นะเนี่ย น่าจะได้กำไร งั้นเอาไปขายต่อดีกว่า
เลยเข้ามาเลยเข้ามา มีลูกอมขายแล้วก็เก้าอี้ขาย รับอะไรดีคะ
ลูกอมขายเท่าไหร่ครับ
เม็ดละหมื่นห้า
เม็ดหนึ่งเท่าไหร่
หมื่นห้าค่ะ
แกนจ่ายครับ นะครับ
ค่ะ เอาอะไรคะ
นี่ครับ เม็ดหนึ่งครับ
โอเคค่ะ คุณละคุณค้าลูกค้ารับอะไรคะ
เก้าอี้ครับ
เก้าอี้ไม่เอาลูกอมด้วยเหรอคะ
ไม่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บเงินมาทั้งชีวิตแล้วสี่หมื่นห้าซื้ออะไรดีนะ ซื้อรองเท้าดีกว่า
เฮ้ของกลางที่ยึดไม่ได้จากไอ้ลุงแหงม ได้มาหลายคู่ ขายได้ราคาดี ตอนนี้ก็เหลืออยู่คู่เดียวละ มันรุ่น limited ของปลอม เอาสักสี่หมื่นห้าแล้วกัน
เฮ้ย คุณจะไปไหนอ่ะ คุณมานี่หน่อย มาซื้อรองเท้าให้ผมหน่อยครับเนี่ย
ราคากี่บาทคะ
คู่นี้เป็นคู่ Limited Edition เลยนะครับ คู่สุดท้ายของร้านเลยจาก เจ็ดหมื่น เหลือ สี่หมื่นห้าพัน คุณสนใจไหมครับ ผมให้คุณคนเดียวเลยเนี่ย
น่าสนใจค่ะ
อ่าสนใจอ่ะ
งั้นเอา เอาค่ะ
เอาไหมครับ
เอาเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นสแกนเลยครับ อ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปแล้วครับผม
ทำไมเราโดนหลอกง่ายๆอย่างนี้วะ เงินเก็บมาทั้งชีวิตแล้ว ทำไมโดนโกงง่ายๆอย่างนี้วะ ไม่อยากอยู่ต่อละ กูจะฆ่ามึง
เงินที่โกงมาสี่หมื่นห้าจะไปใช้อะไรดีนะ คิดไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย คิดถึงเพื่อนจังเลยเว้ย ไม่น่าจับมันเลย ไม่น่าเป็นขโมยเลย
เฮ้ย
หนูว่าใครเนี่ยเอ้ยมาจากไหนเนี่ยเพื่อน
มาจากคุกดิมึงขังกูเข้าคุก อี พี ที่แล้วอะ
โอ้แล้วไปขโมยน้ำเขาทำไม
เอากูหิวน้ำกูไม่มีน้ำกิน
โอ้ขอโทษมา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 นั่งมามามา
โอ้ จับเพื่อนเข้าคุกเฉย
โอ้
ไล่กูอยู่หน้าต่าง
เป็นยังไงบ้างอยู่ในคุก ทีหลังอย่าทำอีกนะเว้ยมันไม่ดี
ไอ้เหี้ยอยู่ในคุกกูอยู่กับลิงที่มีชื่อว่าลุงแหงมไอ้เหี้ยมันทำตัวเหมือนลิงเลย
โอ้ ไอ้นั่นมันชั่วไอ้นั่นมันชั่วจริงไอ้นั่นมันชั่ว
เออ มันทำอะไรวะไอ้นั่นน่ะ
แล้วตอนนี้มันไปไหนแล้ว
ฮะ มันยังอยู่ในคุกอยู่เลยโทษมันแรงกว่ากูอ่ะ
ตอนนี้ไปไหน อ๋อ ทีหลังมึงอย่าไปทำอีกนะเว้ยแล้วขวดน้ำอยู่ไหนเนี่ย
หัวน้ำเหรอ เหมือนไอ้ลุงแหงมันขโมยของกูไปแดกหมดแล้ว
เออ
มันเลยโดนเพิ่มโทษไปอีกสิบปี
เอออ่าแล้วอีกเพื่อนมึงอีกคนนึงที่โดนจับอ่ะ
เออ อ๋อ ไอ้นั่นมันทนไม่ไหวมันชักตายไปแล้วในคุกอ่ะ
โอ้โห อ่างั้นก็อย่าทำอีกเพื่อนคิดถึงมากเลย พาเพื่อนไปเดินเล่นปะ
เออ ไป ไปดิ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะคิดถึงว่ะ
ประมาณหนึ่งปีมานี่มึงทำอะไรบ้างปะ
หนึ่งปีเหรอ
เออ
ที่กูเป็นตำรวจมานะ
ใช่ หลังจากกูติดคุกอะ
อ่า คือกูมีเรื่องหนึ่งเว้ย มึงอย่าบอกใครนะเว้ย
อะไรกูไม่บอกหรอก
กูสัญญานะ
อืมสัญญา
เออ คือรองเท้าที่กูแบบไปยึดมาเป็นของกลางอะ
เอ้ยของลุงแงมเหรอ
เออ
อ๋อไอคนบ้าที่อยู่ในคุกกับกูอะ
เออ
เออ
กูไปขายต่อเว้ย
อุ้ยคู่เท่าไหร่วะ
อย่าบอกใครนะเว้ย
เออ
สี่หมื่นห้าเว้ย
อุ้ยใครโง่ซื้อวะ
มันมีคนนึงโง่ซื้อมาซื้อกู
เฮ้ยโง่ชิบหายเลยว่ะ
เออ
เออมันโง่จริงๆนะ
เดี๋ยวกูได้เงินมาเนี่ย กูได้แล้วเงินอะ
เออได้เงิน
แล้วกูไม่ให้รองเท้ามันนะเว้ย
เอออ๋อไม่ให้รองเท้าอ๋อเออปะปะเอาเงินสี่หมื่นห้า
มึงใช้กับกูไหมล่ะ มึงใช้กับกูไหมเออวันนี้กูเลี้ยงหมูกระทะเว้ย
เออปะไปกินเลยหยุดพูดมากเลย
เออ มา
กิน ไป
หิวว่ะตอนเนี้ย
ใช่กูก็หิวเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
อะไร
รู้สึกเหมือนเห็นอะไรวะ แปลกๆ เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไปไหนไปไหน รถรถรถ
หน้าแม่คุ้นๆไอ้สัตว์